ครับ สวัสดีครับ
ตอนบ่ายมีตัวไหนให้ถือไหมให้ซื้อไหม
ตอนบ่ายแล้วครับ ตอนบ่ายมี
ตอนตอนเย็นนี้อืม ซื้อเช้าเออซื้อซื้อเย็น
ที่ชอบที่ชอบมี ที วี โอ อะครับ
ซื้อเย็นออกเช้านะ
อ๋อ นี่เล่นเล่นได้ เล่นเป็นรอบเลยพี่
อ่ะเชิญค่ะ
ครับ ก็เอ่อมองได้ประโยชน์จากราคาถั่วเหลืองนะครับ ที่ที่ปรับตัวขึ้นต่อเนื่อง
ค่ะ
มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อต่อ ที วี โอ นะครับในเรื่องของผลการดำเนินงาน
อืมอืม
แล้วก็ถ้าดูตัวกราฟตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
คือราคาหุ้นนะแกว่งแกว่ง sideway มา พอสมควรแล้ว
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาทดสอบกรอบบนที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดเจ็ด ยี่สิบสามจุดแปด เนี่ยฮะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็มอง น่าจะผ่านได้รอบนี้ นะครับ
ผ่านไปตรงไหนเอ่ย
อืม ก็เอ่อพลิกกลับมาแล้วก็ตัว วอลลุ่มก็เริ่มเริ่มมีเข้ามาเหมือนกัน นะครับแล้วก็เอ่อตัว
อืม
ทั้ง เอ็ม เอ ซี ดี มันก็เอ่อพลิกกลับนะครับ ก็คือสัญญาณต่างๆโอเคขึ้น
ที วี โอ
นะครับ ใช่ครับ ก็ผ่านนี้ได้ถัดไปมี ที่ประมาณสัก ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า ถึงประมาณ ยี่สิบหก บาท
อืม
ครับมองตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะ อืมอืม
ครับ ใช่แล้วก็
แล้ว วีที อี มีตัวไหนอีก
อืม ตัวไหนก็จะมีอย่างเช่น เดี๋ยวนะฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวพี่ทักผมผมมันลืมเมื่อกี้ผมได้ ผมลืมไปเลยเนี่ย
ไว้อุ้ย ไม่อ๋องเธอ
มันเข้ามาในหัวแวบๆเอ
ตายไม่น่าเลยอ่ะ
อ
อ่ะ
อืมเดี๋ยวนะพี่ถามเลยนะ
จงมา
V วีที อี เหรอ หรือว่าไงเมื่อกี้
วี ที อี มันไปแล้วก็อ๋องให้ให้ขายแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋องให้ตอนตอนประมาณสามบาทกว่า
อ๋อ มัน new high ใช่ไหม
เออ เป็นยังไงตัวนี้ตามยังไงต่อ
อืม เดี๋ยวนะครับ ขอวัดกันแป๊บหนึ่ง
อืม ขอวัดก่อนแบบหนึ่ง
อีก อึดใจหนึ่ง อือฮึ
อ๋องให้สี่บาทเท่าไหร่ เมื่อให้มาตอนวันจันทร์น่ะ
ก็ตอนนี้ถัดไป ถัดไปมี สี่จุดหก แล้วก็ สี่จุดแปด
สี่จุดหก สี่จุดแปด นะ
ครับ ใช่ ส่วนตลาด ตลาดเนี่ย ผมว่าพรุ่งนี้น่าจะ rebound นะ
โอ้
ครับ เดี๋ยวนี้ลง ลงมาประมาณ หนึ่งสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็เริ่ม เริ่มฟื้นตัว ก็ เอ่อ พรุ่งนี้น่าจะเป็น rebound ได้ ก็คือลุ้นไปที่ หนึ่งสี่เก้าสาม ก่อนแนวแรก
ค่ะ หนึ่งสี่เก้าสาม
ครับถ้าผ่านไปได้ก็น่าจะเห็นเลข หนึ่งพันห้าร้อย จุด
พันห้าร้อยจุด
ครับ
ถ้างั้นซีรีส์ยูก็ลอง
อืม
position ไปนะฮะ
ถ้า ถ้าเป็นซีรีส์ U เนี่ย หลังจากที่ให้ short ไปใช่ไหมพี่
ค่ะ
ให้ short ไป ตอนนี้ก็ลงมา ลงมาต้องเป้าหมายแล้วประมาณเก้าห้าห้า
เกือบสิบจุดเออ
ผมให้เก้าห้าห้ากับเก้าห้าศูนย์ มันทำโลประมาณเก้าห้าสามใช่ไหม
ค่ะ เก้าห้าอ่า ค่ะ
ครับ ก็ตอนนี้เป็นใครถือ short อยู่ก็ปิด short
อืมเปิดลอง
หรือว่า close long นั่นเองใช่ไหมแล้วก็เตรียมเปิด
ลองโค้ช
Open Long
ค่ะ
นะครับ ก็จะมีก็ long เนี่ยแหละมันมันลงมาต่ำอะนะครับแล้วก็ถ้าหลุด
อืมอืม
เอ่อ เก้าห้าศูนย์ cut loss
ค่ะ
ครับ อือฮึก็เจ็ดจุด แต่ข้างบนก็ด้านบนประมาณ
ค่ะ
น่าจะกลับไปหาประมาณเก้าหกแปด
อืมอืม
ก็สิบกว่าจุดนะฮะ อาจจะรอรอย่อๆแถวประมาณเก้าห้าห้าก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
คือให้จุดจุดเปิด Open Long มันใกล้กับจุด cut loss มากที่สุด
ค่ะ
นะครับ ยิ่งแบบใกล้เก้าห้าศูนย์ก็ยิ่งดี จุด cut loss
อืมอืม
มันต่ำนะครับ
ค่ะ
อืม ครับพี่
อืม
ประมาณนี้ครับ
อืมได้ได้
อืม นี่ผมติดตัวหนึ่งผมมา
อ่ะเดี๋ยวพี่อ่าน
ทำไมอยู่ดี
เออทำไมเป็นอย่างนี้วะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันนะพี่พรุ่งนี้แล้วกัน คือมันติดจนหัวมัน
เออเป็นเด็กเป็นเล็กอะไรวะคุยแป๊บเดียวก็ลืมปลีดเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้มันเห็นแป๊บๆเข้ามาจริงๆนะ แล้วแบบพอพี่คุย ชวนไปคุยเรื่องอื่นนี่มันหายไปเลยแวบไปเลย
โอ้โหตายละ
อืม ครับ
เธอเป็นเนิร์ดป่ะเนี่ย
<laughs>
<laughs> เด็กไม่มีสมาธิ อ่ะ
ก็นั่นละกันตัวเดียวก่อนละกัน ที วี โอ ครับพี่
จ้าจ้า ที วี โอ วี ที อี ก็เตรียมขาย
ครับ
สี่จุดหกจุดแปด หรือว่ามีที่พี่เห็นในกระดานอันนี้นะฮะ
อืม
most value นะฮะ บี อาร์ Advanced Tasco อี พี จี
อ๋อ อี พี จี ก็ก็ดีนะผมก็ชอบนะ
เท่าเดิมอะ
อีพี จี อ่ะ อืม อ๋อผมผมรู้ละ
เอคิว อืม
ผมรู้ละผมรู้ละว่าจะให้เข้าตัวไหน
ตัวไหนเร็ว
T ที วี ที หาซื้อเลยพี่
ๆอ้าวเหรอเขาขายกันแล้วนะอ๋องนะ
โอ้ยไปขายมันพักตัวเฉยๆ
อ่าอ่าอ่า นายอ๋องก็ให้ซื้อค่ะคุณผู้ชม
อ่าฮะ
ที วีที
อืม
ใครที่ยังไม่เคยได้จะเอากับเขาไหมล่ะ
อืม ครับ คือถ้าผมดูไม่ผิดนะ
ค่ะ
ครับ
อืมอืม
อันเนี้ยเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อแล้วก็จะทำ new high หน่อย
จริงโหห้าสิบตังค์เลยนะ
จริงฮะ คือคือถ้าดูไม่ผิดนะหลังจากรอบเนี้ยพักตัวเสร็จ แล้วถ้ามันไม่ต่ำกว่าสามสองจุดห้านะตอนนี้สองจุดหกใช่ไหมพี่
ค่ะค่ะ
สองจุดหก ผมให้ลงมาเต็มที่ประมาณสองจุดห้า
ค่ะ
ครับ ถ้าไม่ต่ำกว่าเนี่ย ผมมองจะขึ้นได้อีกรอบหนึ่ง แล้วรอบเนี้ยจะ
อ๋อ
ทำ new high หน่อย high เดิมมันสามจุดศูนย์สองใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะอืม
รอบนี้จะขึ้นมาแบบ อาจจะเท่า high ตั้งแต่เข้าตลาดอะที่อยู่ที่
ค่ะ
สามจุดหนึ่งหก
อืมอืม
ครับ แล้วก็อันเนี้ยน่าจะจบรอบละ
ค่ะอ่ะ
อืม ครับ ผมมองเหลืออีกขาหนึ่งที่รอขึ้นอยู่
ค่ะ
ถ้ามองว่าผิดนะพี่
ถ้าผิดล่ะ ถ้าผิดล่ะ
<laughs> ผิด ผิดสองจุด ผิดสองจุดห้าก็ cut loss ไงครับ
คัดลอด
เออ ก็กล้า bet ไหมล่ะ ก็แค่สิบตังค์เองอะ
อ่ะลองดูอ่ะสักหมื่นหุ้นอ่ะ
เอ อแค่สิบ แค่สิบตังค์กี่เปอร์เซ็นต์เอง
เออ
ศูนย์จุดหนึ่งหารสองจุดหก
ค่ะ
สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์เองพี่ จุด cut loss อะ
จ้าจ้า
อืม ครับ ข้างบนได้ตั้งสี่สิบห้าสิบตังค์
โอเคอ่ะ
อ่าฮะ ครับผม
ได้ได้
ก็นั่นแหละ ดูตัวนี้แล้วกัน
เออเอออ่ะ
ตัวที่สอง
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ครับ อือฮึ
ค่ะ ขอบคุณนะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ